สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง Know Name นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรถ เอส เอ ซี นะครับ ของค่าย BMW นะครับ คือรถ Sport Activity Coupe นะครับ เป็นรถ BMW X หก นะครับ ตัวท็อปสุด M Sport นะครับ เป็นรถใหญ่เขาเรียกว่า Big Boom ของ BMW นะครับ ที่เป็นรถ รถยกสูงเนาะเอ่อตัวนี้เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วนะครับ ของตัว X หก แล้วเนาะ รหัส อี เจ็ดหนึ่ง ปี สองพันสิบสี่ นะครับ โอเค ผมเกริ่นอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอส เอ ซี ย่อมาจากอะไรนะครับ คือ Sport Activity Coupe นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ เอส เอ วี ก็คือ Sport Activity Vehicle คือ BMW X สี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็น X หก จะเป็นตัวท็อปสุด ซึ่งเป็นรถที่ จริงๆ เขาทำโจทย์ออกมาเพื่อหนึ่งเขาต้องการเป็นรถ เอส ยู วี นะครับ ที่หนึ่งก็คือที่ฐานล้อใหญ่นะครับ ที่ใช้ได้ในทุกสถานการณ์นะครับ แล้วก็มีความสะดวกสบายด้วย แล้วที่สำคัญคือเป็นทรงท้ายลาดแบบคูเป้นะครับ ซึ่งจริงๆได้ฐานตัวโครงสร้างนะครับ มาจาก หลักๆมาจาก BMW X ห้า นะครับ แต่ทำให้ท้ายลาดในคูเป้เนาะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า X หก นะครับ มีมาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันแปด นะครับ สองพันเจ็ด เนี่ย ตัว ประมาณปลายต้นปี สองพันแปด เนี่ย เป็นตัวแรกที่ผลิตขึ้นมานะครับ ตัวแรกจะเป็น ก็จะเป็นเครื่องดีเซล มันมีเครื่องเครื่องดีเซลและเบนซินนะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ ทั้งดีเซลและเบนซินเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเครื่อง วี แปด อีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ตัวเนี้ยที่เราเอาเข้ามาคุยกันจะเป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วนะครับ ก็คือเป็นตัวเครื่องใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สาม สามพัน Twin Power Turbo แล้วนะครับ เอ่อ ตัวนี้แรงม้าประมาณ สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับ แล้วก็ ศูนย์ถึงร้อยประมาณ แปด วิกว่านะครับ ประมาณ แปด วิ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันประมาณ สิบสาม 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 จุดประมาณกว่าจุดหกมั้งครับ ผมบอกเลยว่าจริงๆ body Big Berm ที่ใหญ่กว่า บี เอ็ม Series ห้า ประมาณ เจ็ดร้อย กิโลนะครับ ผมว่ามันใหญ่มากนะครับ แต่จุดเด่นของมันคือมันเป็นระบบการขับเคลื่อนเป็น X-Drive เป็นระบบการขับเคลื่อนที่ขับสนุกมากนะครับ เรามีระบบการขับเคลื่อนแบบ Dynamic Performance Control นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า มันเป็นระบบการเขาเรียกนะเฉลี่ย เอ่อแรงระหว่างสี่ล้อนะครับ คือขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัจฉริยะมาก อัจฉริยะจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าทุกคนอาจจะเห็นว่ารถมันใหญ่แล้วขับเคลื่อนยากนะครับ ผมบอกว่าง่ายมาก เพราะจริงๆ ทั้งตัวระบบขับเคลื่อนระบบ rack ระบบพวงมาลัยนะครับ อย่างพวงมาลัยตัวนี้จะเอ่อเขาเรียกว่าปรับปรับการบังคับเลี้ยวนะครับ ตามความเร็วให้มันสัมพันธ์กันนะครับ มันจะค่อนข้าง คือถ้าทุกคนเข้าใจเนี่ย ทุกคนจะรู้เลยว่าบางบางทีในความเร็วต่ำเนี่ย เราใช้พวงมาลัยนิดเดียวเนี่ย ตัวล้อก็หมุนไปเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีระบบ servo เนาะ servo ก็คือเป็นพวงมาลัยเบานะครับ ในในพื้นที่และความเร็วต่างๆ การ servo นะครับเอ่อเวลาพวงมาลัยเนี่ยมันจะแปรผันกับน้ำหนักของพวงมาลัยนะครับ โดยมีเซ็นเซอร์ช่วย control อยู่แล้ว ทั้งพวงมาลัยนะครับ ทั้งระบบการขับเคลื่อนเนี่ยมันขับค่อนข้างง่ายนะครับ อย่างที่สองคือผมว่าแรงดึงแรงบิดดีนะครับ พอเหยียบเนี่ย ผมว่าสั่งการกับล้อขอบ ยี่สิบ ได้โอเคมาก เนี่ยผมรู้สึกว่าระหว่างขับเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าต้องใช้พลังงานเยอะมากนะครับ หมุนซ้ายนิดหน่อยก็สามารถ control ได้นะครับ ประกอบกับแรงบิด ห้าร้อย กว่านิวตันนะครับ ลองดูนะครับ นี่ผมเหยียบนะ พอรอบมานะครับ ผมบอกเลยว่าพวงมาลัยก็ค่อนข้างจะปรับใช้ง่ายมากนะครับ โอเคไหม แต่ที่สำคัญผมว่าจุดขายตอนนี้เลย ตอนออกมือหนึ่งนะครับ ตัว เอ็กซ์ หก ตัว อี เจ็ดหนึ่ง นี้นะครับ ณ ตอนปีที่มันออกนะครับ ตัว M Sport นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ เจ็ด ล้านกว่า ผมย้ำว่า เจ็ด ล้านนะครับ แต่ตอนนี้คุณสามารถซื้อมันได้ในราคาเพียง สอง ล้านนิดๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าแล้วออปชันข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ มันฉลาดขนาดไหน เดี๋ยวไปเจอกัน มาดูภายนอกของ BMW X หก นะครับ ตัว แอล ซี ไอ ปี สองพันสิบสี่ เนาะ ตัวนี้เป็น M Sport Package นะครับ รหัส อี เจ็ดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ดูภายนอกเนาะ มันจะเหมือนกับตัวก่อน แอล ซี ไอ เลยนะครับ อย่างแรกที่เห็นหลักๆ คือไฟครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Adaptive แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี หมดแล้ว แล้วก็ข้างในนะครับ จะเป็นขอบที่เป็นตัดล่างและ เป็นขอบเหลี่ยมแล้ว ตัวนี้เป็นไฟท็อปสุดของรุ่น บี เอ็ม นะตอนนั้นแล้วนะครับ กระจังหน้าไตคู่ก็ทรงเดิมแต่ตัดเป็นโครเมียมข้างในดำ พอเป็น Adaptive แล้วผมว่าน่าใช้ขึ้นเยอะ ตัวนี้ก็จะมีคิ้วไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ มองจริงข้างหน้าผมว่า feeling ก็ดุดันเหมือน Cayenne เลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกเนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นจะเป็นตะแกรงนะครับ ซึ่งผมว่าสวยเนาะ แต่ข้างในก็จะเป็นดักลมเพื่อเข้าไปในตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หก สูบนะครับ เป็นดีเซล สามจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ เป็นตัว Twin Tower Turbo แล้วนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่แล้วนะครับ เป็นชุดแต่ง M รอบคันด้วยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยให้กำลังสูงสุดที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิดประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตัน ผมบอกเลยว่าแรงบิดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองแค่ สิบสามจุดหก วิ ศูนย์ถึงร้อยประมาณ แปด วิ ผมว่าโอเคเลยนะ เพราะดู body มันใหญ่มากนะครับ ประกอบกับตอนนี้ ยางอ่ะเป็นยางขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นสเปคยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ผมบอกเลยว่าด้วยช่วงยางนะครับ แล้วก็ด้วย body แบบนี้แรงบิด ตอนขับจริงๆ ผมว่าโอ้โอเคแล้วนะ เพราะ body มันใหญ่นะครับ แต่ผมบอกว่าช่วงล่างนี่ดีมากนะครับอ่าตัวนี้ ตอนเขาจะเห็นแบบจะเขียนว่า X-Drive สามจุดศูนย์ ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจกข้างนะครับ ไม่มีไฟเลี้ยว นะครับ จะเป็นสีเดียวตัวรถ ตัวนี้เป็น Easy Entry หมดแล้วนะครับ เป็น Keyless หมดแล้ว ตัวนี้ล็อกหรือเปิดเนี่ย เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าล็อกก็กดตรงนี้ทีนึงอ่าล็อกแล้ว เป็น Keyless หมดแล้วนะครับ กดล็อกตรงนี้ได้เลย เป็น Keyless หมดทั้ง สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Keyless ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้เหมือนเดิมเนาะ มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังเนี่ยพอเป็น M Sport ชุดแต่ง M Sport นะครับ อย่างแรกที่ผมว่า เอ็กซ์ หก เนี่ยสำหรับผมนะสำหรับผมนะ ผมชอบมากนะครับ คือไฟ มันเป็นเหมือนรถแบทแมนในความฝันผมตอนเด็กๆนะครับ ไฟเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าชุดแต่งเนี่ย ชุดชิ้นนี้นะครับ ไฟตัวนี้แล้วก็ท่อคู่เนี่ยจะมาพร้อมกันนะครับ เป็นชุดเลย ผมว่าสวยงามมาก มี diffuser ตรงนี้ ข้างล่างนะครับ อาจจะอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมบอกว่า มันเป็นรถที่ตูดเชิด เป็นรถคูเป้นะครับ ดูโอเวอร์วิวแล้วออกมาโคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็จะมี skirt ตรงนี้นิดนึงนะครับ เอาไว้ดักลมขึ้นมานะครับ พร้อมกับไฟเบรกที่สาม อ่ามาดูข้างหลังดีกว่าครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากรีโมทได้นะครับ ตัวนี้จริงๆ สามารถปรับองศาได้เนาะผมปรับไว้แค่นี้นะครับ จริงๆ ปรับได้สูงกว่านี้นะ เดี๋ยวผมบอกให้ดูว่าปรับยังไงนะครับ พื้นที่เก็บของข้างในก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ามองข้างนอกจะใหญ่กว่า เอ็กซ์ สี่ เยอะ มากๆเลยนะครับ เก็บของได้เยอะมาก นะครับ ตัวนี้ก็จะมีปลั๊ก ที่ชาร์จเนาะ นะครับ สามารถปรับปรับเบาะลงแล้วเก็บของได้นะครับ โอเค ผมบอกอย่างนี้ดีกว่า จริงๆ คนที่ซื้อไปนะครับ มันสามารถวางถุงก๊อฟได้ประมาณ ถ้าวางนอนเนี่ยวางได้สี่วางได้สี่ถุงเลยครับ ใหญ่มากๆเลย โอเค ไปดูกันดีกว่า แล้วข้างในเป็นยังไง เรามาภายในของเอ่อ BMW X หก แล้วนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถดูก่อนเนาะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง สตาร์ทนะครับ จะจิ้มเข้าไปก็ได้ หรือจะไม่ต้องจิ้มนะครับ แล้วสตาร์ทอย่างนี้ก็ได้ อ่าผมจิ้มเข้าไปแล้วกันนะครับอ่าอย่างแรกเปิดแอร์ก่อน ตัวนี้นะครับ ให้ดูภายในเนาะ ตัวนี้เป็น M Sport นะครับ M Sport Package ตัวท็อปสุดนะครับ เอ่ออย่างแรกอยากให้เห็นก่อนเนาะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M นะครับ แล้วก็ trim นะครับ ตัวนี้จะเป็น trim คืออยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับ จะมันจะไม่ใช่ลาย Kevlar นะครับ มันจะเป็นลายวน แต่พื้นผิวสัมผัสเป็นเป็นคล้ายๆกับ Kevlar ครับ แต่แต่เป็นลายจะเป็นลายวนนะครับ มองไกลๆเหมือน Kevlar และสวยมาก ผมบอกเลยว่า เออ เพิ่งเคยเจอใน X หก นี่แหละครับนะครับ ตัดกับสีบรอนซ์แล้วก็สีดำเนาะ แล้วภายในเบาะเป็นสีแดงนะครับ ผมว่าเบาะเป็นเบาะตัวเต็มนั่งสบายมากนะครับ มาดูที่พวงมาลัยก่อน ตัวนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย M Sport นะครับ ตัวนี้เป็นตัว M Package เนาะ เป็นตัว M เบาะแล้วก็ที่บุ ที่จับนุ่มมากนะครับ เป็น Powder Chip ด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับฟังก์ชันตรงนี้เนาะ ตัวนี้สามารถปรับฟังก์ชันตัววิทยุได้นะครับ ปรับตรงนี้ได้หมด นะฮะ เปิดปิดเสียงได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างอย่างที่บอกว่าพวงมาลัยตัวนี้นะครับ มันพิเศษอีกอย่างหนึ่งตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย Active Steering นะครับ แล้วก็ตัวเป็น Servotronic คือเอาง่ายๆคือมัน adjust ปรับตามความเร็วนะครับ แล้วก็น้ำหนักของการเข้าโค้ง ซึ่งถ้าเทียบกับ body ใหญ่ๆ แบบนี้ ผมบอกเลยว่าหายาก เพราะรถส่วนใหญ่ body ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ มันระบบพวกนี้จะค่อนข้างแพงมากนะครับ เป็นระบบเดียวกับพวกรถ Porsche รถ Cayenne พวกนั้นไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนเนาะ ตัวนี้จะเป็น limit ปรับ limit หรือปรับ Cruise Control ของตัวรถรุ่นนี้นะครับ โอเค อ่ามาดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว iDrive ตัวเต็มนะครับ คือท็อปสุดของปีนั้นแล้วล่ะครับ ดูเมนูเนาะ ตัว option นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าดู ซี ดี Multimedia นะครับ ตัวนี้มี option ทุกอย่างที่ที่เราต้องใช้ครบหมดแล้วนะครับ ซี ดี อันนี้เป็น Music Collection เป็น Hard Disk อยู่ในตัวด้วยนะครับ มี external device สามารถเปิดจากตัว ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็ ใช้ Bluetooth Audio ได้นะครับ อ่า Radio ก็วิทยุปกติโทรศัพท์ ตัวนี้นะครับ เป็นรถศูนย์เนาะ เป็น Navi ไทยแล้วนะครับ ใช้ง่ายครับ ผมว่า Navi บี เอ็ม ใช้ง่ายแต่ Input ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆกดนะครับ Connect Drive ก็ตามปกติของ บี เอ็ม นะครับ มี ตัวนี้ระบบของรถนะครับ ก็มี on board นะครับอ่า consumption อย่างที่ผมบอกเนี่ย อันนี้เพิ่งรถมันเพิ่งขับเนาะจริงๆ consumption มันเคลมไว้ประมาณ สิบ สิบสาม โลลิตรนะครับ แต่ผมใช้ก็ประมาณ สิบ โลลิตร สิบเอ็ด โลลิตรอะครับ ไม่น่าจะถึง สิบสอง สิบสอง นี่ก็เก่งแล้วนะครับ เพราะรถมันค่อนข้างใหญ่แล้ว เราใช้ทุกวันนะ เอออยากให้ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกนี้ครับคือ torque ตัวนี้จะบอกเลยอย่างที่ผมบอกว่า X-Drive เนี่ย แล้วเรามีตัว ระบบขับเคลื่อนของ บี เอ็ม นะครับ มันจะช่วยกระจาย แรงของทั้ง สี่ ล้อแบบอัจฉริยะ นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะ เอาไว้เวลาเราเข้าไปลุยเนาะ ตัว Dynamic Performance Control เนี่ย มันจะรักษาการทรงตัวแล้วก็ control ล้อของแต่ละอันได้ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองขับให้ดูนะครับ
นี่เข้าโค้งนะครับ X-Drive ระบบการขับเคลื่อนมันดีมากนะครับ รู้สึกเลยว่าเข้าโค้งด้วยอัตราเร็วจริงๆ โอ้โห ชัวร์จริงๆครับ น่าใช้จริงๆ
เนี่ยมันจะบอกเลยว่า ล้อไหนเป็นล้อไหนนะครับอืมอันนี้ล้อหลังอ่าชัดเจนมากนะครับ โอเค อ่า เรามาดูอย่างอื่นต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุปกตินะครับ นะอันนี้จะเป็นวิทยุเปิดปิดวิทยุนะครับ เปิดปิดเสียง ซี ดี เนาะตัวนี้เป็นแอร์นะครับ แยกสองโซนได้แล้วก็ปรับได้สามส่วนตามนี้นะครับ นะตัวนี้ก็ตัว Max อันนี้ก็ตัวปรับ การเวียนวนในอุณหภูมิในในรถนะครับ อ่าอันนี้ก็ปกติของรถทั่วไปนะ โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเปิดฝาท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยลงเขานะครับ ตัวนี้เป็น traction control เปิดปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น park sensor นะครับ โอเค เกียร์เป็นเกียร์แปด speed นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น auto hold นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ กับ auto hold ช่วยเวลารถติดๆขับในเมืองนะครับ อ่า นี่ต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ อ่า เปิดปิดปกติ ลืมบอกเก๊ะตรงนี้นะครับ ที่ปุ่มตรงนี้นะ อ่า แล้วก็ปิดนะครับ อ่า ตัวนี้นะ มีเก๊ะเหมือนกันนะครับ เปิดซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับ เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ได้เลย นะครับ ข้างๆก็จะเป็นบุลายเคป เคปล่าบนเหมือนเดิมใช้คำว่าลายนี้แล้วกัน ข้างบนเป็นซันรูฟนะครับ เปิดปิดซันรูฟได้ โอเคเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะ เดี๋ยวให้เด็ก insert ให้นะครับ ไปดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังนั่งเป็นไงบ้าง โอเคครับ มานั่งข้างหลังของ เอ็กซ์ หก นะครับ อย่างแรกเนาะ มัน มันเป็นรถสปอร์ต เอส เอ ซี ที่ใหญ่ ข้างหลังใหญ่กว่า เอ็กซ์ สี่ นะครับ เทียบกับ เอ็กซ์ ห้า ไม่ได้ เอ็กซ์ ห้า ทรงมันไม่ใช่แบบนี้ครับ แต่ผมว่าเขาสบายเนาะนั่งข้างหลังที่ support ข้างหลังกับขาเนี่ยพอดีเลย ตัวตัวขาที่ที่ที่เลาะที่ค้ำขานะครับ ผมคิดว่าน่าจะสั้นกว่านี้ แต่นี่ก็โอเคได้เลยนะครับ ขาเหลือเฟือเลย มีลำโพง ผมว่าลำโพงเครื่องเสียงชุดนี้ดีมากนะครับ นี่ไม่รู้ว่ากี่สิบตัวรอบคันนะครับ มีม่านข้างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ปรับเปิดปิดข้างหลังมาได้เหมือนปกตินะครับ มีไฟของผมเองด้วย มีแอร์ส่วนตัวนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสรุปดีกว่าว่าแล้วรถคันนี้เหมาะกับใคร โอเคครับ ผมรีวิวทั้งภายในภายนอกนะครับ แล้วก็การทดลองขับแบบสั้นๆให้ดูแล้วนะครับสำหรับ BMW X หก ตัว M Sport สิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกคนฟังก่อนเนาะ อันนี้คือรถสตาร์ทอยู่นะครับ ผมที่อยากจะบอกคือคนส่วนใหญ่กลัวเครื่องดีเซลเพราะมันดัง ผมบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้เป็น Twin Power Turbo ใหม่แล้วนะครับ ไม่ดังเลย นี่คือเปิดเสียงเสียงก็แค่นี้นะครับ ยิ่งนั่งข้างในยิ่งไม่รู้สึกเลย อย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถ เอส ยู วี ที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับ ที่ใช้ได้ทุกวัน แล้วก็ สอง คือไม่อยากเหมือนใคร เพราะผมบอกเลยว่าราคามือหนึ่งคือ เจ็ด ล้านนะครับ ตอนนี้พิเศษมากนะครับ ราคาเป็นแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น รถ สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ลดแค่ ห้า หรือ หก ปี ไม่เกิน มือหนึ่ง เจ็ด ล้านนะครับ ลดไปประมาณ หกถึงเจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพคุ้มมากนะครับ ราคามือหนึ่งซื้อไม่ไหว ตอนนี้ซื้อมือสองคุ้มแล้วนะครับ แล้วไมล์ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์เพียงแค่แสนเดียวเท่านั้นนะครับ สภาพนี้ราคาเอาง่ายๆว่าซื้อมือหนึ่งไม่คุ้มซื้อตอนนี้คุ้มกว่ามือหนึ่งเยอะนะครับ รถสภาพนี้ออปชันนี้ใช้งานได้ง่ายมากนะครับ ข้างหลังเก็บสัมภาระได้เยอะมาก แรงและประหยัดนะครับ วันนี้ราคาเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะ ใช้เงินประมาณแสนหนึ่งสามารถซื้อรถคันนี้ได้สำหรับคนที่เครดิตดีนะครับ เดี๋ยวเครดิตต้องเราเข้ามาคุยกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ อธิบายวิธีการซื้อรถมือสองที่ง่ายที่สุดละกันเกี่ยวกับเครดิตนะครับ สุดท้ายนี้ใครสนใจคันนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้แผนกเซลล์เราติดต่อเข้าไปหรือง่ายที่สุดนะครับ ผมรบกวน add ไลน์นะครับ add ไลน์มาเลยนะครับ เดี๋ยวเรามีผู้รู้นะครับ หรือแผนกเซลล์เนี่ยติดต่อกลับไปนะครับ แล้วก็เข้ามาอย่าลืมทักทายกันนะครับมาเจอที่ออฟฟิศได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากก่อนแล้วกันนะ วันนี้ผมรีวิว บี เอ็ม ไปแล้วนะครับ ขาเบนซ์ถ้าอยากให้ผมรีวิวเบนซ์กดสองนะครับ หรืออยากดู บี เอ็ม เพิ่มกดหนึ่งแล้วกันนะครับ ขา บี เอ็ม กดหนึ่ง ขาเบนซ์กดสอง อยากรู้เหมือนกันว่า บี เอ็ม คนชอบเบนซ์หรือ บี เอ็ม เยอะกว่ากัน สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้รีวิวรถให้ดูได้ทุกวันนะครับ อย่าข้ามโฆษณาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ